ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนกวรขอพรนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะ การนำบล็อกเชนซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยภาคเกษตรไทยเนี่ยนะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะแต่พี่น้องเกษตรกรนะคะ แต่ว่าจะรวมไปถึงตัววิสาหกิจสหกรณ์ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการนะคะ ผู้ส่งออกของไทยเอง และก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้นำเข้าด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นระบบที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่อยู่ในห่วงโซ่การผลิต และก็การค้าขายของสินค้าเกษตรตลอดเลยนะคะ ซึ่ง เป้าหมายใหญ่ที่สุดที่ดิฉันคาดหวังไว้เนี่ยก็คือว่าจะยกระดับภาคเกษตรของไทยนะคะ เพื่อทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยเข้าสู่วงการค้าที่เป็นมาตรฐานโลกนะคะ ลดความยากจนของพี่น้องเกษตรนะคะ ลดความเหลื่อมล้ำ แก้ปัญหาในเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็ส่งผ่านรายได้ให้กับทางการค้าที่มาจากการส่งออกให้ไปลงไปสู่พี่น้องเกษตรกรให้ได้มากขึ้นค่ะ ก็หวังว่าอันนี้จะเป็นโครงการหนึ่งที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ขึ้นมาเพื่อช่วยพัฒนา เกษตรกรไทย แล้วก็ผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะคะ ทุกๆท่านที่อยู่ในห่วงโซ่ของการผลิตสินค้าเกษตรอาหารค่ะ
วันนี้ที่เราลงมากับสนคก็คือนำระบบ G-Light เป็นนวัตกรรมภูมิประเทศเพื่อการจัดการข้าวรายแปลง มาจัดการเรื่องของข้อมูล ก็สามารถจัดการได้ตั้งแต่แปลงเพาะปลูกข้อมูลผลผลิต แล้วก็ท้ายที่สุดคือข้อมูลผลิตภัณฑ์ ในหนึ่งข้าวหนึ่งก้อนที่เรามาจัดการ ฐานข้อมูลทั้งหมด สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ตรวจสอบย้อนกลับไปได้จนถึงแปลงเพาะปลูก มาตรฐานขั้นตอนอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่รัฐบาลบอกว่า Big Data แล้วก็เป็นนวัตกรรมที่จะมาตอบโจทย์ให้เกษตรกรได้นำไปใช้ในการจัดการโดยกลุ่มของเกษตรกรเองชุมชนเอง แล้วก็จะเป็น Data ฐานข้อมูลให้กับสนคนำไปใช้ในการสนับสนุนเรื่องของการขายข้าวให้กับกลุ่มวิสาหกิจต่างๆเหล่านี้ครับ
ทุกคนตื่นเต้นนะคะพูดง่ายๆทุกคนอยากให้รู้ว่าฉันมีตัวตนนะฉันทำ อินทรีย์นะทุกคนอยากได้แบบนี้อยู่แล้วแล้วก็อยากสื่อสารกับผู้กินว่าเนี่ยมาจากแปลงนาของฉันนะแล้วก็มาจากแปลงนาตรงนี้ที่ปลอดภัยนะอะไรเงี้ยทุกคนอยากอยากได้แบบนี้มากซึ่งทุกคนดีใจค่ะเพราะว่าพอทำแล้ว สิ่งที่ชาวนากลัวคือไปขายตรงไหนมากกว่าตรงนี้ค่ะถ้ามีระบบตรงนี้มาช่วยเราคิดว่าเกษตรกรก็น่าจะทำตลาดได้เองมากขึ้นค่ะ
ในส่วนของระบบ Trace ไทย ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบย้อนกลับของเราเนี่ยนะครับ เราก็นำมาแสดงให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนดู แล้วเราก็พบว่ามีความสนใจนะครับจากวิสาหกิจชุมชน เราก็เลยมองภาพว่าการค้าขายโดยตรงให้กับผู้บริโภคเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบ ซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่วิสาหกิจชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่ทำอยู่แล้ว เพียงแต่ปัญหาก็คือจะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังซื้อเงินซื้อเอ่อผ่านทาง Facebook เนี่ยนะครับเป็นสินค้าเกษตรที่ปลอดสารพิษจริงๆ ฉะนั้นระบบ Trace ไทยช่วยตอบคำถามนี้
ผมคิดว่าโครงการนี้หรือกิจกรรมเหล่านี้น่าจะถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆถ้าเรามีโอกาส ทำก่อนเราก็น่าจะได้เปรียบได้เปรียบก่อนนะครับเพราะว่า ทุกอย่างนะครับถ้าเราไปตามหลังเขาก็ทุกอย่างมันก็ไม่ทันถ้าเราทำสำเร็จก่อนก็หลายๆกลุ่มหรือหลายๆที่ก็จะได้นำไปยกเป็นตัวอย่างนะครับก็คงต้องขอบคุณทางทีมงานนะครับที่มาให้องค์ความรู้แล้วก็มาแนะนำในเรื่องที่จะทำ ในระบบส่วนนี้นะครับก็คงจะขอบคุณมากๆครับผม
ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาในเรื่องของการนำเทคโนโลยีระบบพวกนี้มาใช้เนี่ยมันมีความสำคัญกับ การขยายตลาดกับลูกค้าฐานลูกค้าในประเทศมากขึ้น ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเราส่งออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นการส่งออกนอกซะมากกว่าในเรื่องของข้าวอินทรีย์นะครับ แต่เมื่อสักสองปีมาเนี่ย ในในอัตราการส่งออกเนี่ยลดลง แต่มาเพิ่มตรงภายในประเทศมากขึ้นครับจากความรู้ความเข้าใจของ ผู้บริโภคมากขึ้นในเรื่องของการตรวจรับรองมาตรฐานที่เป็นระดับสากล นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของออร์แกนิก ครับซึ่งทุกคนก็ห่วงสุขภาพกันมากขึ้นครับ
ผมรู้สึกว่าดีครับดีใน ที่มีการช่วยเหลือนะครับ ระบบแบบนี้เพราะว่าเราผลิตข้าวมาอาศัยแต่พ่อค้าคนกลาง ก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเขาสามารถ กดราคาได้หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามี กลุ่มอย่างนี้นะครับ มันช่วยเกษตรกร ที่เป็นกลุ่มได้เยอะมากครับผม
ระบบ Trace ไทยตอนนี้คือเห็นว่าเป็นประโยชน์ในเรื่องของการสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคนะครับ เดิมทีเราทำข้าวออร์แกนิกก็ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าแต่ว่าเมื่อไปอยู่บน shelf แล้วเนี่ยหลายๆแบรนด์ก็มีตรารับรองเหมือนกันพอเราสามารถนำเอาระบบตรวจสอบย้อนกลับที่สแกน คิว อาร์ Code แล้วเห็นที่มาที่ไปได้แล้วก็ยืนยันโดยหน่วยงานภาครัฐก็ เชื่อว่าลูกค้าหรือผู้บริโภคนะครับก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ มีความเชื่อใจแล้วก็ซื้อซ้ำบ่อยขึ้นเพราะว่าทางผู้บริโภคสามารถเห็นที่มาที่ไปเห็นกระบวนการผลิตจนถึงฟาร์มได้เลยแล้วก็เราเองก็แสดงความโปร่งใสในการทำงานให้ผู้บริโภคได้เห็น